สวัสดีครับ YouTube Thai Women's League Official นะครับ วันนี้พาทุกท่านมาที่สนามโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ มาชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลไทยวีเมนลีกหนึ่งครับบัลลังก์ดอกไม้เหล็กซีซั่น สองพันยี่สิบห้า โรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของ แอล พี จี เอส เอส เขลางค์ยูไนเต็ดครับ ไปดู สิบเอ็ด คนแรกของโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชเจ้าบ้านนะครับนะมาในระบบ สาม สี่ สาม ครับ ขณะที่ สิบเอ็ด คนแรกของทีมเยือนครับ ในระบบ สี่ ห้า หนึ่ง ครับ หนึ่งคะแนนไม่เพียงพอนะครับ ลองสามคะแนนเท่านั้น ครึ่งแรกนะครับ แอล พี จี เอส เอส เขลาง เคลียร์บอลก่อนนะครับ จากขวาไปซ้ายในชุดฟ้าสลับขาวนะครับแต่เปิดมาจังหวะนี้นพรัตน์ลองขวาแล้วยิงเข้ามือครับแม่โอกาสแรกรัตกมลมองแล้วจ่ายเรียดเอาไปติดแล้วจังหวะนี้ ยังไม่ออกนะครับ แล้วแทงช่องมาครับ ทิติมาโยกเข้าใน แล้วทิติมาเปิดมาจังหวะนี้พัชรพรคูเชื้อยิงติดมือครับ จะซ้ำอีกทีไม่ได้ โอ้โห ดูครับทิติมานี่เร็วครับ มองแล้วให้ จับแล้วขวาของพัชราพรครับไปตรงตัวนงนุช โอ้จะซ้ำโดนพิญญพัฒน์สกัดออกไปครับแม่โอ้นี่ครับยืนคนเดียวครับตรงนั้น แล้วยิงซ้ายขวานี่น่าจะมีโอกาสได้ประตูครับ ปาริชาติหยอดหลังลายมาแล้วจังหวะนี้ครับการตพรเอ้าการตพรแซงมาได้ แล้วยิงหนึ่งศูนย์ครับโอ้โหได้ประตูครับ การตพรนุ่มนวลครับ
ผู้ทำประตูให้กับสโมสรโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชได้แก่ผู้เล่นหมายเลข
ทำประตูขึ้นนำให้กับโรงเรียนกีฬานครศรีธรรมราชครับโอ้โห
ยี่สิบเจ็ด กันตพร รัก
ดูครับสอดมาเหมือนจะเข้าเหลี่ยมแล้วไปแซงมาได้ครับจังหวะนี้ แล้วกดเลี่ยนครับโอ้โห ดูครับ ขวาเน้นๆครับ สิริวิมลยังถึง สิริวิมลได้เปิดเข้ามาโดนสกัดมาครับ เอ้าแล้วจังหวะนี้เคลียร์ไม่ขาด ให้เบิร์นมาทางด้านซ้ายนพรัตน์เข้าขวาแล้วยิงโอ้โหเป็นสองศูนย์ นพรัตน์เทพศิริครับ หมายเลขเก้าครับ
สโมสรโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราช
ขออภัยครับหมายเลขสิบสองครับโอ้ ปี้ครับนรัตพรดักได้แล้วโสจีรัตน์ให้มาดึงเข้าขวายิงของนพรัตน์ครับโอ้ สองต่อศูนย์ครับนพรัตน์เทพศิริ ประตูที่สามของนพรัตน์ในไทยวิเมนลีกหนึ่งฤดูกาลนี้ครับจะสปีดไปขวาพัชรพรเจอกับพิญญพัฒน์โอ้โหสเต็ปพัชรพร สุดท้ายมันตันครับแม่ จบตัวที่สองไปแล้วตัวที่สามมาซ้อนครับไปไม่ได้แล้วก็จบครึ่งแรกนะครับคุณวิสรุต
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกสโมสรโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชสองประตู
เป่าจบ สี่สิบห้านาที โรงเรียนกีฬานครศรีธรรมราชนำ แอล พีจี
และสโมสรแอลพีจีเอสเขลางค์
เอสเขลางอยู่สองต่อศูนย์นะครับ มาชมกันต่อครับสี่สิบห้านาทีสุดท้ายครับ ไทยวิเมนลีกหนึ่งบัลลังก์ดอกไม้เหล็กซีซั่นสองพันยี่สิบห้านัดรองสุดท้ายของฤดูกาล เล่นสั้นมาปาริชาติทองรองเปิดมาได้ประตูแล้วโอ้โหสามต่อศูนย์ ได้ประตูที่สามครับจาก นพรัตน์เทพศิริครับประตูที่สี่ของนพรัตน์เทพศิริในไทยวิเมนลีกหนึ่ง สองพันยี่สิบห้าครับทุ่มมาครับชัชดาพรจ่ายไปติดบนธิดา โสจีรัตน์เปิดข้ามมาบนธิดาสปีดถึงอยู่ทางขวาบนธิดาลากมามีสองต่อสอง โจกแล้วหลบมาได้บนธิดาเปิดเข้ามาจังหวะนี้กานพรยิงสามต่อขออภัยครับโอ้ เป็นสี่ต่อศูนย์นะครับ จังหวะนี้ต้องชมมนธิดานุ่มนวลครับ ให้กานพรจับแล้วยิงเข้าไปครับประตูที่สองของเธอใน ไทยวิเมน ลีกหนึ่งครับซีซั่นสองพันยี่สิบห้า กลุ่มลุ้นแชมป์ ยังไม่ชัวร์นะครับ บี จี ซี ยังไม่ชัวร์ แล้วแทงมาลูกนี้หลุดขึ้นมา หลบมาลูกนี้โบทิดายิงโอ้โหห้าต่อศูนย์ครับ
สโมสรโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชได้ประตูจากผู้เล่น
มนทิดานุ่มนวลครับ ความเร็วนี่เหลือล้นเลยครับ แตงหลบไปหนึ่งทีแล้วยิงเข้าไปครับ อาทิตยาลูกนี้ ตวัดต่อไปทีครับ กระชากมาแล้วได้ล่อเป้าโหหกต่อศูนย์ครับ
สโมสรโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชได้ประตูจากผู้เล่นหมายเลข
เป็นตัวสำรองครับอาตีน่า ดูความเร็วครับโอ้โห แล้วจิ้มสวนตัวลูกนี้เข้าไป แต่งบอลสามจังหวะ แล้วยิงนี่ครับ ลอดตัวเข้าไปเลย ปิยพัฒน์มาที่อาทิตยาแล้วโอ้โหเจอสอยแบบนี้ เป็นจุดโทษครับนาทีที่แปดสิบจุดโทษที่จะเป็นตัวสำรองครับโซโรชาจงจิต โซโรชา ดวลกับพัชราแล้วยิงเข้าไปครับเจ็ดต่อศูนย์
สโมสรโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้ประตูจาก
เกมกำลังจะ ครบในช่วง ทดเวลาครับ คุณวิสรุตดำท่าครองนะครับผู้ตัดสินเป่าจบเกมครับ
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลา
โรงเรียนกีฬานครศรีธรรมราช
สโมสรโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชเจ็ดประตู
เปิดบ้านเอาชนะแอลพี จีเอสเอสเขรางไปเจ็ดประตูต่อศูนย์นะครับ
และสโมสร แอลพีจีเอส
สำหรับการถ่ายทอดสดเกมคู่นี้ครับทีมงานถ่ายทอดสดทุกท่านนะครับต้องลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สโมสรโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชเจ็ด